EP ที่ 29 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อการขายนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของโจทย์ร้อยละ ของจำนวนนับที่เกี่ยวกับการซื้อแล้วก็การขายได้ ไปดู อันดับแรกเลยเราไปหาคำว่าทุนก่อน คำว่าทุนหรือต้นทุน คุ้นเคยกันอยู่เนาะ ตั้งแต่ป.5 แล้ว คืออะไร ทุนคืออะไร นะคะ บอกว่าทุนเนี่ยก็คือราคาสินค้าที่ซื้อมา 5 บาท ซื้อ ปากกามา 5 บาท อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าต้นทุนละ นะคะ ราคาสินค้าที่ซื้อมาอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้า เช่นเราจะผลิตเก้าอี้ อย่างเงี้ยค่ะ ต้นทุนที่เราลงทุนไปในได้เก้าอี้มาตัวนั้นน่ะ ราคาเท่าไหร่ นั่นคือค่าใช้จ่ายของที่เรียกว่าทุนนะคะ และการบริการ เช่น ซื้อดินสอ ซื้อนาฬิกา ซื้อพัดลม ซื้อมาเพื่อขายไป การซื้อสินค้ามาเขาเรียกว่าทุนนะคะ จากนั้นเราไปดูราคาขาย เมื่อกี้ซื้อมาแล้วเขาเรียกว่าทุนเนาะ จากนั้นมาดูคำว่าราคาขาย ราคาขายคือสินค้า ราคาสินค้าที่ขายไป เช่น ซื้อปากกามา 5 บาท ขายไป 10 บาท โอ้ เท่าตัวเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าราคาขายนะคะ ส่วนคำว่าขายแล้วได้กำไร เมื่อกี้ซื้อมา 5 บาท การซื้อปากกามาหมายถึงทุนแล้วเนาะ ขายไปคือราคาขาย ถ้าขายไป 10 บาท เขาจะเรียกว่าขายแล้วได้กำไร คือราคาขายที่มากกว่าทุนนั่นเอง เช่น ขายสินค้า 30 บาท ขายนะคะ ติดป้ายขายเลย 30 บาท 30 บาท โดยที่ซื้อมา ซึ่งเราเรียกว่าทุนนะคะ ซื้อมา 10 บาท อันนี้เขาก็เรียกว่าขายได้กำไรด้วย การขายได้กำไร กำไรหาได้จากไหนนะคะ กำไรหาได้จากราคาขายลบออกจากทุน ราคาขายนะคะ ถ้าปกติแล้วการค้าขายต้องสูงกว่า ต้องมากกว่าทุนอยู่แล้ว จึงสามารถลบออกไปได้ พอลบออกไปปุ๊บ เราจะเจอกำไรเนาะ ราคาขายขายเท่าไหร่ลบทุนออกเลยปุ๊บ เจอกำไร 20 บาท คำว่าเท่าทุน คือราคาขายเท่ากับทุน ซื้อปากกามา 5 บาท ขาย 5 บาท ให้เพื่อนสนิทอย่างเงี้ย ไม่คิดกำไรนะ เขาเรียกว่าราคาขายเท่ากับทุน หรือเท่าทุนนั่นเอง เท่ากัน ซื้อมา 5 บาท ขายไป 5 บาท เท่าทุนนะคะ แล้วคำว่าลดราคา คือติดราคาสินค้าไว้แล้วลดราคา ขายสินค้าราคาน้อยกว่าที่ติดราคาไว้ แต่ก็คำว่าลดราคานี่เราจะไม่ขาดทุนนะคะ เป็นสิ่งที่เราลด เช่นเราซื้อปากกามา 5 บาท เราตั้งใจติดป้ายแล้วแหละ ตั้งใจจะขาย 10 บาท เห็นเพื่อนมาปุ๊บ หรือคนรู้จักมาปุ๊บ ลดให้ลดจากป้ายเลยกัน ขายให้ 7 บาท ขายอย่างไรก็ได้ที่ไม่น้อยกว่าทุน อันนี้เขาเรียกว่าลดราคา แต่ถ้าต่ำกว่าทุนปุ๊บจะเรียกว่าขาดทุนทันทีนะคะ เช่น ร้านค้าติดราคากับกระเป๋า 50 บาท อันนี้คือติดราคา 50 บาท ซึ่งเป็นไปได้ว่าราคาที่ติดไว้ก็คือราคาขายนะคะ จะต้องมีกำไรอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วจากนั้นลดให้ 5 บาท แสดงว่าขายกระเป๋าไป 50 ลบ 5 เหลือ 45 บาท 5 บาทนี่คือการลดราคาค่ะ ลดราคาให้ 5 บาท ลดให้หมายถึงกำไรน้อยลงแต่ไม่ขาดทุนนะคะ ไปดูคำว่าขายแล้วขาดทุนคืออะไร คือราคาขายแต่ต้องน้อยกว่าทุน ขายแล้วน้อยกว่าทุน ซื้อ 5 บาทขาย 2 บาทอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าขาดทุน เช่น ซื้อสินค้า คำว่าซื้อเนาะ มันก็คือทุน ซื้อมา 20 บาท ขายไป 15 บาท ขายไป 15 บาท ขายไป 15 บาท จากนั้นนะคะ จากนั้น ขายขาดทุน โดยขาดทุนหาได้จากนำทุนมาตั้ง เพราะว่าราคาขายที่ขาดทุนจะต้องน้อยกว่าทุน ทุนตั้ง 20 บาท ลบราคาขาย 15 บาท สิ่งที่ได้มาเขาเรียกว่าขาดทุน ขาดทุนไป 5 บาทนะคะ ทีนี้เราไปดูคำว่ากำไร 10% หมายความว่าอย่างไร 10% กำไร 10% นะคะ หมายความว่าเขาจะเทียบกับทุน 100 เสมอนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เนาะ ทุน 100 บาท ขายได้กำไร 10 บาท แสดงว่าขายไป 100 บวกกำไรอีก 10 เท่ากับ 110 บาท นั่นคือราคาขาย อันนี้เราพูดถึงการเทียบกับ 100 นะคะ ก็คือคำว่าความหมายของคำว่า 10% ทุน 100 กำไรก็คือต้องเพิ่มขึ้นมาอีก 10 บาท ขายไป 110 บาทนั่นเอง ไปดูคำว่าขาดทุน ความหมายนะคะ ขาดทุน 10% หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าทุนเราเนี่ยมี 100 บาท ถ้าขายขาดทุนไป 10 บาท หมายความว่าเราจะต้องขายไปโดยนำต้นทุน 100 บาท ลบออกจากที่ขาดทุน 10 บาท ดังนั้นเราจึงขายไป 90 บาท ในตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะ ถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่ง 868 บาท ในส่วนนี้จะเรียกว่าทุนนะคะ และจากนั้นขายราคาขายจะอยู่ที่ 1,085 บาท ร้านค้าได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้ต้องการทราบหากำไร โดยอันดับแรกเลย ราคาขายจะอยู่ที่ 1,085 บาท คำว่าราคาขายนี้จะต้องมีทั้งทุนและกำไรอยู่ด้วยกันนะคะ และกำไรอยู่ด้วยกัน ทุนในที่นี้เขาบอกมาว่า 868 บาท ส่วนกำไรจะได้จาก 1,085 ก็คือราคาขายลบ 868 ลบทุน กำไรอยู่ที่ 217 บาทนะคะ กำไรอยู่ที่ 217 บาท จากนั้นเราจะทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ในการหาเทียบกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้ทุนนะคะ ถ้าทุน นะคะ ทุนอยู่ที่ 868 บาท เขาต้องการหากำไรเนาะ กำไรจึงอยู่ขวามือนะคะ อยู่ขวามือกำไร กำไรเนาะ กำไร อันนี้คือทุน ใส่ให้ครบก่อน 4 ช่อง กำไรถ้าทุน 868 บาท กำไรจะอยู่ที่ 217 บาท แต่ถ้าเราเทียบหาเปอร์เซ็นต์ เราจึงเทียบหาทุนที่ 100 บาท จึงได้กำไรมาที่ 100 คูณด้วย 217 หารด้วย 868 ใช้แม่ไหนหารดี แม่ 7 ลองดูนะคะ ใช้แม่ 7 ดู 7 3 21 7 1 เป็น 7 7 1 เป็น 7 7 2 14 นะคะ 7 2 14 ทด 2 7 4 28 7 4 28 จากนั้น ก็จะนำ แม่ 2 ตัดทอนตอบ 2 6 12 2 2 4 2 5 10 2 0 แม่ 2 ยังได้อีก 2 3 เป็น 6 2 3 เป็น 6 2 1 เป็น 2 2 25 เป็น 50 31 ตัด 31 ดังนั้น 25 บาท หรือพูดจากโจทย์หมายความว่าได้กำไร อยู่ที่ 25% นะคะ กำไรอยู่ที่ 25% นั่นเอง ตัวอย่างข้อที่ 2 ถ้าทุนของสินค้าชิ้นหนึ่ง 800 บาท อันนี้คือทุน ขายในราคา 688 บาท สังเกตดูว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ ทุนซื้อมา 800 ขายน้อยกว่าทุนแสดงว่าขาดทุน โจทย์ต้องการทราบว่าขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็จะไปหาดูก่อน เทียบดูก่อนนะคะว่า ถ้าเราซื้อมาที่ 800 บาท นะคะ 800 บาท ถ้าขาดทุนไปที่ขายไปที่ 688 บาท จะขาดทุนไปเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้เหลือ 7 เหลือ 9 10 10 ลบ 8 เหลือ 2 9 ลบ 8 เหลือ 1 เหลือ 1 ขาดทุนไปที่ 112 บาท ขาดทุนที่ 112 บาทนะคะ ทีนี้เราก็จะไปหาทุนเทียบบัญญัติไตรยางศ์กัน ไปหา ขาดทุนค่ะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ โดยนำ112 นี้แหละไปหาว่าขาดทุนเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ ทีนี้เราก็ไป ตรงนี้เนาะ ขาดทุนต้องการทราบวางขวามือ ขาดทุนนะคะ กี่บาท ขาดทุน กี่บาท วางไว้ขวามือ ต้องการทราบวางไว้ขวามือเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากนั้นฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้คือทุนนะคะ ทุน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุน ถ้าทุน 800 บาทจากโจทย์ให้มา ขาดทุนไปเท่าไหร่ ขาดทุนไป 112 บาทจากตรงนี้นะคะ และจากนั้นถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเทียบหา 100 ถ้าทุน 100 บาทจะขาดทุนไปเท่าไหร่ นำ 100 ไปคูณด้วย 112 หารด้วย 800 เจอเลข 0 ปุ๊บตัดออกเป็นคู่ ออกเป็นคู่ ตัด 8 1 เป็น 8 8 1 เป็น 8 เศษ 3 นะคะ 8 อะไรได้ 32 8 4 32 โจทย์ข้อนี้ ขาดทุนที่ 14 บาท โดย 14 บาทนี้หมายความว่า เราเทียบกับ 100 แล้วนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย ขาดทุนไปที่ 14% นะคะ ไปดู ตัวอย่างข้อที่ 3 กัน เป็นในลักษณะการลดราคา การลดราคาจะคำนวณอย่างไรนะคะ การลดราคานี้ก็คือ เราไม่ได้ขาดทุนนะ แค่ลดให้ลูกค้าเฉยๆนะคะ ร้านค้าติดราคาแสดงว่า 950 บาทคือราคาขาย จากนั้นพอขายให้ลูกค้าขายให้ น้อยกว่าที่ราคาที่ติดป้ายไว้ นะคะ จากนั้นร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ ในการคำนวณเหมือนกับ ขาดทุนเลยใช่ไหมคะ โดยลดให้ไปกี่บาท เพราะเขาถามถึงว่าร้านค้าลดกี่เปอร์เซ็นต์ เราอยากทราบกี่เปอร์เซ็นต์ เราหาจำนวนบาทออกมาก่อน นำราคาที่ติดไว้ลบกับจำนวน ราคาที่ลดให้ 0 ลบ 0 เหลือ 0 5 ลบไม่ได้ เหลือ 8 อันนี้เป็น 15 15 ลบ 6 เหลือ 9 8 ลบ 7 เหลือ 1 ดังนั้นลดให้ที่ 100 ลดราคาให้ 190 บาท นั่นคือลดราคาให้ โจทย์ทีนี้โจทย์ถามว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ จึงนำมาไว้ขวามือช่อง 4 นะคะ ลดราคา ซึ่งข้อความนี้แตกต่างจากคำว่าขาดทุนหรือว่าได้กำไรเนาะเขาให้เขียนว่าเขาบอกว่าเป็นการลดราคา เราก็จะบอกว่าลดราคากี่บาท จากทุน จากต้นทุน จากต้นทุน ไม่ใช่ทุน จากราคาที่ติดไว้ อันนี้จะกลายเป็นราคาที่ติดไว้นะคะ อันนี้ก็คือราคาขายบาท ราคาขายเป็นบาท ราคาขายอยู่ที่ 950 บาท ลดราคา 190 บาท แล้วจากนั้นนะคะ แล้วจากนั้นถ้าเราเทียบ ถ้าสมมุติว่าเราขาย 100 เราจะลดไปกี่บาท 100 คูณด้วย 190 หารด้วย 950 นำ 0 ตัด 0 นะคะ 5 1 เป็น 5 เศษ 4 remainder 4 5 9 45 5 2 เป็น 10 5 0 19 1 19 1 ตรงนี้อยู่ที่ 20 บาท หรือเราจะตอบว่าลดราคานะคะ ลดราคาให้ลูกค้าไป 20% นะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you.